สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขอพาเพื่อนมา ลัดเลาะริมคลองนะครับผม มาชม น้องควายนะครับผม กับบรรยากาศ หลังฝนตก ช่วง ใกล้ค่ำนะครับผม บรรยากาศแถวริมคลองส่งน้ำนะครับผม ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม กับบรรยากาศที่ เย็นสบายนะครับผม วันนี้พามาชม น้องๆหลายโทนนะครับผมวันนี้ ครับผม ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศ ชมแถวริมคลองมั่งเนาะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม คลองส่งน้ำก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ ครับผม จะเป็นลักษณะคลองส่งน้ำ ที่เป็นแบบผนังคอนกรีตนะครับผม วันนี้กับวันดีๆเนาะที่ ได้มีโอกาส ได้มาเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆนะครับผม คลองริมน้ำเนาะ มาชมน้อง โทนทั้งหลาย ครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศครับผม ครับผม ตัวนี้กำลังโตนะครับผม อาจจะติดพ่อติดแม่อยู่ ครับผมเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ครับผมก็ ช่วงของพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศ ฟังเสียงนกด้วยนะครับผม เสียงนกเสียงธรรมชาติ นี่ครับผม <laughs> น้องควายกำลังน่ารักเลยครับผม ผืนหญ้าแถวนี้อาจจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ผมว่าก็ได้บรรยากาศที่ดีนะครับผมเนาะ ครับผม ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับผม ก็จะเห็นต้นเพื่อนๆเห็นต้นตาลไหมครับผม เนาะสวยนะครับผมนะ สวยนะครับผมต้นตาลนะครับผม มาชม หลายๆโทนวันนี้ครับผม กับบรรยากาศ ลัดเลาะริมคลองนะครับผม ก็จะแยกฝูงกัน แยกกลุ่มทานนะครับผมว่าเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีลาไปกับ น้องโทนหล่อๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม มาดูหนุ่มน้อยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมบ๊ายบายครับผม